สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพวกเราคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติลานสางกัน เดี๋ยวพวกเราลองไปดูเพื่อนเราก่อนนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างกับทริปนี้นะครับตามมาเลยครับ
ไปค่ะจัดการเนี้ย
ตามมาเลยครับประโยชน์ไปเลยครับ
เลยเต้นเพลงเต้นโชว์เลย
วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างนะครับที่ได้มาเที่ยวในทริปนี้
ดีใจมากๆเลยค่ะเมื่อกี้กระโดดน้ำแบบว่าน้ำเข้าจมูก
นะครับ ได้ยินเสียงครับ แล้วคุณนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกไหมครับ
มากค่ะ
ครับผม ผู้ชายเยอะนะครับผู้ชายเยอะ ก็เดี๋ยวลองดูเพื่อนตอนนี้เพื่อนเรากำลังรับประทานอาหารกันอย่างอร่อยนะครับ
เลย
คุณรู้สึกยังไงบ้างกับทริปนี้ครับอยาก
พี่ตาเปียกมากเลยอ่ะ
ให้มีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีกไหมครับ
อยากมีค่ะอยากให้มาทุกคนเลย
สนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะก็แบบว่า
น้ำเย็นด้วย
มากเลย
มาดูคนนี้เขาไม่ลงน้ำนะครับสงสัยเขาจะเป็นโรคกลัวน้ำนะครับ
เป็นโรคมือปากเท้าเปื่อยค่ะ เป็นโรคมือปากเท้าเปื่อยค่ะ
คุณรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ดีค่ะ อร่อยค่ะได้กินค่ะ
สนุก เอาเลยครับ
เพราะอะไรเนี่ย
เชิญทุกคนเลย
ไก่
เดี๋ยวเรามาดูช่างภาพเรานะครับว่าจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง นี่นะครับช่างภาพ
น้ำลึกมาก
<laughs> แล้ววันนี้มีสาวๆไหมครับ
ไม่มีเลย
มีแต่
ผู้ชาย
ผู้ชาย <laughs> นี่ครับกำลังอร่อยกันอยู่นะครับ
อร่อยมาก
นี่คุณจิ้งหรีด
ดี
รู้สึกยังไงกับทริปนี้บ้าง
อะไรนะคะ
รู้สึกยังไงกับทริปนี้บ้างที่มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติแบบนี้
สนุกดี
สนุกดีอยากให
อิ่มอยากมาอีกอยากมาอีก
้พูดชวน เพื่อนในห้องของเราที่ไม่ได้มาวันนี้ด้วย
ส่งตัวแทน